สภาผู้แทนราษฎร สถานะและการประกอบขึ้นของสภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรเป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบกันขึ้นเป็นรัฐสภา รัฐสภาจะประชุมร่วมกันหรือแยกกันด้วยได้ ขึ้นอยู่กับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ บุคคลจะไม่สามารถเป็นทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาในขณะเดียวกันได้ สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกจำนวน ห้าร้อย คน สมาชิกเหล่านี้มาจากการเลือกตั้งสองรูปแบบได้แก่ สมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สี่ร้อย คน สมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อจำนวน หนึ่งร้อย คน ในกรณีที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลง และยังไม่มีการเลือกตั้งหรือประกาศชื่อสมาชิกขึ้นแทน ให้สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ เช่นเดียวกัน หากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อมีจำนวนไม่ถึง หนึ่งร้อย คน ก็ให้ประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเลือกตั้งใช้วิธีออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ ใช้บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบละหนึ่งใบ การเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ใช้วิธีออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ แต่ละเขตเลือกตั้งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เขตละหนึ่งคน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งมีสิทธิออกเสียงลงคะแนนคนละหนึ่งคะแนน โดยจะเลือกผู้สมัครหรือไม่เลือกผู้ใดเลยก็ได้ ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดและมีคะแนนสูงกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดเป็นผู้ได้รับเลือกตั้ง การกำหนดจำนวนสมาชิกแบบแบ่งเขตในแต่ละจังหวัดและการแบ่งเขตเลือกตั้งใช้จำนวนราษฎรเป็นเกณฑ์คำนวณ ต้องแบ่งพื้นที่ให้ติดต่อกันและมีจำนวนราษฎรในแต่ละเขตใกล้เคียงกัน ผู้สมัครต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่พรรคส่งสมัครและจะสมัครเกินหนึ่งเขตไม่ได้ ต้องมีคุณสมบัติเกี่ยวกับภูมิลำเนาหรือความเกี่ยวข้องกับจังหวัดที่สมัครตามเกณฑ์ที่กำหนด ในเขตที่ไม่มีผู้สมัครรายใดได้คะแนนมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดเลย ให้จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่และผู้สมัครเดิมไม่มีสิทธิสมัคร การเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งมีสิทธิ์ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อได้ พรรคการเมืองจัดทำบัญชีรายชื่อพรรคละหนึ่งบัญชีโดยผู้สมัครต้องไม่ซ้ำกันเองและไม่ซ้ำกับผู้สมัครแบบแบ่งเขต การจัดทำบัญชีต้องให้สมาชิกพรรคมีส่วนร่วมคำนึงถึงผู้สมัครจากภูมิภาคต่างๆและความเท่าเทียมระหว่างชายหญิง การคำนวณสัดส่วนสมาชิกแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคจะได้รับเลือกตั้ง ให้นำคะแนนรวมที่แต่ละพรรคได้รับทั้งประเทศมาคำนวณ ผู้ได้รับเลือกตามเกณฑ์คะแนนที่คำนวณได้เรียงตามลำดับในบัญชีรายชื่อของพรรค คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิเลือกตั้งต้องมีสัญชาติไทย แปลงสัญชาติไม่น้อยกว่า ห้า ปี อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปในวันเลือกตั้ง และมีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง เก้าสิบ วันขึ้นไป เว้นแต่ลงทะเบียนไว้เป็นอย่างอื่น ผู้ต้องห้ามใช้สิทธิได้แก่ ภิกษุ สามเณร นักพรต นักบวช ผู้ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ผู้ต้องคุมขังโดยชอบด้วยกฎหมาย และผู้มีวิกลจริต คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิด อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีในวันเลือกตั้ง เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเดียวต่อเนื่อง เก้าสิบ วัน ลดเหลือ สามสิบ วันหากยุบสภา มีลักษณะต้องห้ามหลายประการเช่น ติดยาเสพติด ล้มละลาย เป็นเจ้าของสื่อ เคยต้องโทษจำคุก เว้นแต่บางกรณี เคยถูกไล่ออกราชการเพราะทุจริต และอื่นๆ ตามที่กำหนดในมาตรา เก้าสิบแปด วาระและการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดสมาชิกภาพ อายุของสภาผู้แทนราษฎรมีกำหนดคราวละ สี่ ปี นับแต่วันเลือกตั้ง สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเริ่มตั้งแต่วันเลือกตั้ง ในระหว่างอายุของสภาผู้แทนราษฎรจะไม่มีการควบรวมพรรคการเมืองที่มีสมาชิกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ เมื่ออายุสภาสิ้นสุดลงหรือมีการยุบสภาต้องจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในเวลาที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา การสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง เมื่อถึงคราวออกตามอายุของสภาผู้แทนราษฎรหรือมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร ตาย ลาออก พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา เก้าสิบสาม กรณีจำนวนสสบัญชีรายชื่อลดลงจากการเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งบางเขต ขาดคุณสมบัติตามมาตรา เก้าสิบเจ็ด มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด กระทำอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งแปดสี่ หรือมาตรา หนึ่งแปดห้า ลาออกจากพรรคการเมืองที่ตนเป็นสมาชิก พ้นจากการเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองตามมติของพรรคการเมืองนั้นด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สามใน สี่ ของที่ประชุมร่วมของคณะกรรมการบริหารของพรรคการเมืองและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สังกัดพรรคการเมืองนั้นถ้าสสผู้นั้นมิได้เข้าเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองอื่นภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่พรรคมีมติให้ถือว่าสิ้นสุดสมาชิกภาพนับแต่วันที่พ้น สามสิบ วันดังกล่าวขาดจากการเป็นสมาชิกของพรรคการเมือง เช่น พรรคถูกยุบ และไม่สามารถเข้าเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองอื่นได้ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันยุบพรรค ให้ถือว่าสิ้นสุดสมาชิกภาพ นับแต่วันถัดจากวันที่ครบ หกสิบ วันนั้น พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุตามมาตรา หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสี่ กระทำที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณโดยมิชอบ หรือมาตรา สองร้อยสามสิบห้า วรรคสาม ขาดประชุมเกินจำนวนหนึ่งในสี่ของจำนวนวันประชุมในสมัยประชุมที่มีกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากประธานสภาผู้แทนราษฎร ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก แม้จะมีการรอการลงโทษ เว้นแต่เป็นการรอการลงโทษในความผิดอันได้กระทำโดยประมาท ความผิดลหุโทษ หรือความผิดฐานหมิ่นประมาท กระบวนการวินิจฉัยการสิ้นสุดสมาชิกภาพ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภา มีสิทธิเข้าชื่อร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกคนใด สิ้นสุดลงตามเหตุที่ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง บางประการ ประธานสภาที่รับคำร้องต้องส่งคำร้องนั้นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสิ้นสุดลงหรือไม่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ก็มีสิทธิส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยได้ด้วย หากเห็นว่าสมาชิกภาพของสสมีเหตุสิ้นสุดลงตามเหตุผลที่ระบุไว้ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้พิจารณา หากมีเหตุอันควรสงสัยว่าสมาชิกผู้ถูกร้อง มีกรณีตามที่ถูกร้อง ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้สมาชิกผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยสมาชิกซึ่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นี้จะไม่ถูกนับเป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภา เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วจะแจ้งคำวินิจฉัยไปยังประธานสภา ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง ผู้นั้นจะพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ การพ้นจากตำแหน่งนี้ไม่กระทบต่อกิจการที่ผู้นั้นได้กระทำไปก่อนพ้นจากตำแหน่งศาลรัฐธรรมนูญมีบทบาทสำคัญในการวินิจฉัยชี้ขาดเกี่ยวกับการสิ้นสุดสมาชิกภาพ และมีอำนาจสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างพิจารณาได้ ประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภา ประธานและรองประธานสภาได้รับแต่งตั้งจากสมาชิกแห่งสภานั้นตามมติของสภาโดยพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งดำรงตำแหน่งจนสิ้นอายุของสภาผู้แทนราษฎร หรือมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร ในระหว่างดำรงตำแหน่ง ประธานและรองประธานสภาจะเป็นกรรมการบริหาร หรือดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมืองในขณะเดียวกันไม่ได้ พ้นจากตำแหน่งก่อนวาระได้ เมื่อขาดจากสมาชิกภาพ ลาออก ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี หรือข้าราชการการเมืองอื่น หรือต้องคำพิพากษาให้จำคุก เว้นแต่บางกรณีประธานสภาผู้แทนราษฎร มีหน้าที่และอำนาจดำเนินกิจการของสภาให้เป็นไปตามข้อบังคับ ประธานและผู้ทำหน้าที่แทนต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ รองประธานสภามีหน้าที่และอำนาจตามที่ประธานสภามอบหมาย และปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาเมื่อไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เมื่อประธานและรองประธานสภาไม่อยู่ในที่ประชุม ให้สมาชิกเลือกกันเองคนหนึ่งเป็นประธานในคราวประชุมนั้น การประชุมและการดำเนินงานของสภาผู้แทนราษฎร การประชุมสภาต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ จึงจะเป็นองค์ประชุม เว้นแต่การพิจารณากระทู้อาจกำหนดองค์ประชุมไว้เป็นอย่างอื่นในข้อบังคับ การลงมติวินิจฉัยข้อปรึกษาใช้เสียงข้างมาก สมาชิกคนหนึ่งมีเสียงหนึ่งในการออกเสียงลงคะแนน ถ้าคะแนนเท่ากัน ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาด รายงานการประชุมและบันทึกการออกเสียงลงคะแนนของสมาชิกแต่ละคน ต้องเปิดเผยให้ประชาชนทราบได้ทั่วไป เว้นแต่กรณีการประชุมลับ หรือการออกเสียงลงคะแนนเป็นการลับ การออกเสียงลงคะแนนเลือกหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งใด ให้กระทำเป็นการลับ เว้นแต่บัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น การประชุมโดยทั่วไปเป็นการเปิดเผยตามลักษณะที่กำหนดในข้อบังคับ สามารถประชุมลับได้ ถ้าคณะรัฐมนตรีหรือสมาชิกสภาไม่น้อยกว่า หนึ่งในสี่ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ร้องขอ ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งทั่วไป ต้องมีการเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรก ปีหนึ่งมีสมัยประชุมสามัญสองสมัย สมัยละ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน อำนาจและหน้าที่อื่น ๆ ที่สำคัญ มีอำนาจตราข้อบังคับการประชุมเพื่อดำเนินกิจการต่างๆ ข้อบังคับเกี่ยวกับการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบที่เกี่ยวกับกลุ่มบุคคลเปราะบาง เด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ทุพพลภาพ หรือร่างพรบที่ประชาชนเข้าชื่อเสนอ ต้องกำหนดให้บุคคลประเภทนั้น หรือผู้แทนเข้าร่วมเป็นกรรมาธิการวิสามัญด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม มีอำนาจตั้งคณะกรรมาธิการสามัญจากสมาชิกสสตามสัดส่วนของแต่ละพรรคและคณะกรรมาธิการวิสามัญจากสมาชิกหรือบุคคลภายนอก เพื่อพิจารณา สอบหาข้อเท็จจริง หรือศึกษาเรื่องใด ๆ กิจการของกรรมาธิการต้องอยู่ในหน้าที่และอำนาจของสภาและไม่ซ้ำซ้อนกัน กรรมาธิการมีอำนาจเรียกเอกสารหรือบุคคลมาแถลงข้อเท็จจริง เว้นแต่บางกรณี เช่น ผู้พิพากษา องค์กรอิสระ รัฐมนตรีที่รับผิดชอบต้องสั่งการให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ข้อมูล เอกสาร ความเห็น รายงานของกรรมาธิการต้องเปิดเผยต่อประชาชน เว้นแต่สภามีมติไม่เปิดเผย มีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีในเรื่องใดเกี่ยวกับงานในหน้าที่ เป็นหนังสือหรือวาจา รัฐมนตรีมีสิทธิ์ไม่ตอบกระทู้ หากคอรมอเห็นว่าไม่ควรเปิดเผย เพราะเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือประโยชน์สำคัญของแผ่นดิน สมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในห้า ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรือทั้งคณะ สมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี โดยไม่มีการลงมติ เอกสิทธิ์และคุ้มกัน ในที่ประชุมสภา สมาชิกผู้ใดกล่าวถ้อยคำในทางแถลงข้อเท็จจริง แสดงความคิดเห็น หรือออกเสียงลงคะแนน ย่อมเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาด จะนำไปฟ้องร้องกล่าวหาไม่ได้ อย่างไรก็ตาม เอกสิทธิ์นี้ไม่คุ้มครอง สมาชิกที่กล่าวถ้อยคำในการประชุมที่มีการถ่ายทอด และถ้อยคำนั้นไปปรากฏนอกบริเวณรัฐสภา มีลักษณะเป็นความผิดอาญา หรือละเมิดสิทธิในทางแพ่ง ต่อบุคคลอื่น ซึ่งมิใช่รัฐมนตรีหรือสมาชิกแห่งสภานั้น ในระหว่างสมัยประชุม ห้ามจับ คุมขัง หรือหมายเรียกตัว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไปทำการสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญา เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากสภา หรือจับขณะกระทำความผิด หากจับขณะกระทำความผิด ต้องรายงานประธานสภาทันที และประธานอาจสั่งปล่อยเพื่อให้มาประชุมได้ หากถูกคุมขังอยู่ก่อนสมัยประชุม เมื่อถึงสมัยประชุม ต้องสั่งปล่อยทันที ถ้าประธานสภาร้องขอ การพิจารณาคดีอาญา สส ในระหว่างสมัยประชุมทำได้ แต่ต้องไม่ขัดขวางการมาประชุม โดยรวมแล้ว สภาผู้แทนราษฎรเป็นองค์กรสำคัญในระบบรัฐสภาของไทย ประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง มีวาระ สี่ ปี และมีบทบาทหลักในการพิจารณาออกกฎหมาย ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดิน และกลไกอื่น ๆ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด การสิ้นสุดสมาชิกภาพเป็นไปตามเหตุผลที่ชัดเจน และในบางกรณีเกี่ยวข้องกับกระบวนการวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญ วุฒิสภาเป็นองค์ประกอบหนึ่งของรัฐสภา รัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา และจะประชุมร่วมกันหรือแยกกันก็ได้ ย่อมเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ บุคคลจะดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาในเวลาเดียวกันมิได้ องค์ประกอบและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา วุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สองร้อย คน สมาชิกมาจากการเลือกกันเองของบุคคลซึ่งมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ อาชีพ ลักษณะ หรือประโยชน์ร่วมกัน หรือทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆ ที่หลากหลายของสังคม การแบ่งกลุ่มต้องทำให้ประชาชนซึ่งมีสิทธิสมัครรับเลือกทุกคน สามารถอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ หลักเกณฑ์และวิธีการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา กฎหมายดังกล่าวครอบคลุมถึงการแบ่งกลุ่ม จำนวนกลุ่ม คุณสมบัติ การสมัครและรับสมัคร หลักเกณฑ์และวิธีการเลือกกันเอง การได้รับเลือก จำนวนสมาชิกวุฒิสภาที่จะพึงมีจากแต่ละกลุ่ม การขึ้นบัญชีสำรอง การเลื่อนบุคคลจากบัญชีสำรองขึ้นดำรงตำแหน่งแทน และมาตรการที่จำเป็นเพื่อให้การเลือกเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม กฎหมายอาจกำหนดมิให้ผู้สมัครในแต่ละกลุ่มเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกัน หรือให้มีการคัดกรองผู้สมัครรับเลือกด้วยวิธีการที่ผู้สมัครมีส่วนร่วมในการคัดกรอง กระบวนการเลือกกันเองต้องดำเนินการตั้งแต่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยในระดับประเทศ เมื่อตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภามีจำนวนไม่ครบ สองร้อย คน ไม่รวมกรณีครบวาระ และไม่มีบัญชีสำรองเหลืออยู่ วุฒิสภาจะประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ หากจำนวนสมาชิกวุฒิสภาเหลือไม่ถึงกึ่งหนึ่ง น้อยกว่า หนึ่งร้อย คน และอายุของวุฒิสภาเหลือเกิน หนึ่ง ปี ต้องดำเนินการเลือกสมาชิกขึ้นแทนภายใน หกสิบ วัน ผู้ได้รับเลือกแทนจะอยู่ในตำแหน่งเท่าอายุที่เหลืออยู่ของวุฒิสภา การเลือกสมาชิกวุฒิสภาต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกา และคณะกรรมการการเลือกตั้งจะกำหนดวันเริ่มดำเนินการเลือกไม่ช้ากว่า สามสิบ วัน นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกามีผลใช้บังคับ คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของสมาชิกวุฒิสภา คุณสมบัติเช่น มีสัญชาติไทยโดยการเกิด อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีในวันสมัคร มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ในด้านที่สมัครไม่น้อยกว่า สิบ ปี หรือเป็นผู้มีลักษณะตามที่กฎหมายกำหนด เกิด มีชื่อในทะเบียนบ้าน ทำงาน หรือมีความเกี่ยวพันกับพื้นที่ที่สมัครตามที่กฎหมายกำหนด ลักษณะต้องห้าม เช่น ติดยาเสพติด เป็นบุคคลล้มละลายทุจริต เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งตามมาตรา เก้าสิบหก หนึ่ง สอง หรือ สี่ อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขัง เคยได้รับโทษจำคุกมายังไม่ถึง สิบ ปี เว้นแต่ความผิดโดยประมาทหรือลหุโทษ เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการเพราะทุจริต เคยต้องคำพิพากษาให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน เพราะร่ำรวยผิดปกติ หรือจำคุกในความผิดเกี่ยวกับการทุจริต เคยต้องคำพิพากษาในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ หรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์โดยทุจริต หรือความผิดร้ายแรงตามกฎหมายเฉพาะ เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำทุจริตในการเลือกตั้ง ห้ามเป็นข้าราชการ ห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ห้ามเป็นหรือเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เว้นแต่พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ห้ามเป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมือง เว้นแต่พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ห้ามเป็นหรือเคยเป็นรัฐมนตรี เว้นแต่พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ห้ามเป็นหรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น เว้นแต่พ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ห้ามเป็นบุพการี คู่สมรส หรือบุตรของผู้ดำรงตำแหน่งสส สว ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้สมัครสวในคราวเดียวกัน หรือผู้ดำรงตำแหน่งในศาลรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรอิสระ ห้ามเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญนี้ ผู้ที่เคยพ้นจากตำแหน่งสวมาแล้วไม่เกิน สอง ปี จะเป็นรัฐมนตรี หรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นไม่ได้ เว้นแต่เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น อายุและการสิ้นสุดสมาชิกภาพ วุฒิสภามีอายุ ห้า ปี นับแต่วันประกาศผลการเลือก สมาชิกภาพของสวเริ่มตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือก เมื่ออายุของวุฒิสภาสิ้นสุดลง สมาชิกวุฒิสภาจะยังคงอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะมีสมาชิกวุฒิสภาขึ้นใหม่ สมาชิกภาพของสวสิ้นสุดลงเมื่อถึงคราวออกตามอายุ ตาย ลาออก ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม ขาดประชุมเกินจำนวนที่กำหนด ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่บางกรณี กระทำฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม หรือต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หรือพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุอื่นที่กำหนดในรัฐธรรมนูญ เช่น มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือ สองร้อยสามสิบห้า วรรคสาม กระบวนการวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสวสิ้นสุดลงหรือไม่ สามารถริเริ่มได้ โดยสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ หรือโดยคณะกรรมการการเลือกตั้ง คำร้องจะส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัย หากมีเหตุอันควรสงสัย ศาลรัฐธรรมนูญสามารถสั่งให้สวผู้นั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ หากศาลวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสิ้นสุดลง ผู้นั้นจะพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ไม่กระทบต่อกิจการที่ได้กระทำไปก่อนพ้นจากตำแหน่ง สมาชิกที่หยุดปฏิบัติหน้าที่จะไม่ถูกนับรวมในจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ฝักใฝ่หรือยอมตนอยู่ใต้อานัตของพรรคการเมืองใดๆ สวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอนัตมอบหมาย หรือความครอบงำใดๆ และต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชนโดยรวม โดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ สวต้องปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ ประธานและรองประธานวุฒิสภา วุฒิสภามีประธานสภาคนหนึ่ง และรองประธานสภาคนหนึ่งหรือสองคน ซึ่งพระมหากษัตริย์ตรงแต่งจากสมาชิกของวุฒิสภา ตามมติของวุฒิสภา ประธานวุฒิสภาเป็นรองประธานรัฐสภา ในกรณีที่ไม่มีประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่อยู่ หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภาได้ ประธานวุฒิสภาจะทำหน้าที่ประธานรัฐสภาแทน ประธานวุฒิสภาดำรงตำแหน่งจนถึงวันสิ้นอายุของวุฒิสภา เว้นแต่ในช่วงที่ยังไม่มีสวใหม่ ประธานและรองประธานยังคงอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ประธานและรองประธานวุฒิสภาพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ เมื่อขาดสมาชิกภาพ ลาออก ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี หรือข้าราชการการเมืองอื่น หรือต้องคำพิพากษาให้จำคุก เว้นแต่บางกรณี ประธานวุฒิสภามีหน้าที่และอำนาจดำเนินกิจการของวุฒิสภาให้เป็นไปตามข้อบังคับ รองประธานมีหน้าที่และอำนาจตามที่ประธานมอบหมาย และปฏิบัติหน้าที่แทนเมื่อประธานไม่อยู่ ประธานและรองประธานวุฒิสภา และผู้ทำหน้าที่แทนต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ การประชุมวุฒิสภา องค์ประชุมต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ เว้นแต่การพิจารณากระทู้ การลงมติถือเสียงข้างมาก สมาชิกมีหนึ่งเสียง ประธานมีเสียงชี้ขาดในกรณีคะแนนเสียงเท่ากัน รายงานการประชุมและบันทึกการลงคะแนนต้องเปิดเผยต่อประชาชน เว้นแต่การประชุมลับหรือลงคะแนนลับ การลงคะแนนเลือกหรือให้ความเห็นชอบบุคคลให้ดำรงตำแหน่งใด ให้กระทำเป็นลับ เว้นแต่ที่กำหนดไว้เป็นอย่างอื่น การประชุมวุฒิสภาเป็นการเปิดเผย เว้นแต่ร้องขอให้ประชุมลับ โดยคณะรัฐมนตรี หรือสมาชิกของแต่ละสภา หรือทั้งสองสภารวมกัน ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ วุฒิสภาสามารถตราข้อบังคับการประชุมของตนเองได้ ในระหว่างที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร จะมีการประชุมวุฒิสภามิได้ เว้นแต่ ในกรณีที่รัฐสภาต้องดำเนินการตามบทบัญญัติบางประการ เช่น การให้ความเห็นชอบผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ การปฏิญาณตนของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ การรับทราบการแก้ไขเพิ่มเติมกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสมบัติ การรับทราบหรือให้ความเห็นชอบในการสืบราชสมบัติ การให้ความเห็นชอบในการปิดสมัยประชุม การเปิดประชุมรัฐสภา การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ การปรึกษาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ หรือร่างพระราชบัญญัติที่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบ การพิจารณาให้ความเห็นชอบการพิจารณาร่างที่ตกไปอีกครั้ง ตามคำขอของครม.ความกราบบังคมทูลเพื่อมีพระบรมราชโองการ ประกาศเรียกประชุมรัฐสภาเป็นการประชุมสมัยวิสามัญ และในบางกรณีวุฒิสภาจะทำหน้าที่รัฐสภา บทบาทในกระบวนการนิติบัญญัติและการตรวจสอบ ร่างพระราชบัญญัติจะตราขึ้นเป็นกฎหมายได้ต้องโดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา ซึ่งรวมถึงการพิจารณาของวุฒิสภา หลังจากสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบแล้ว วุฒิสภาต้องพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่ได้รับจากสภาผู้แทนราษฎรให้เสร็จภายใน หกสิบ วัน สามสิบ วันสำหรับร่างการเงิน เว้นแต่จะขยายเวลา หากไม่เสร็จในกำหนด ถือว่าวุฒิสภาให้ความเห็นชอบ หากวุฒิสภาไม่เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติ ให้ยับยั้งและส่งคืนสภาผู้แทนราษฎร หากวุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมร่าง ให้ส่งกลับสภาผู้แทนราษฎร หากสภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นชอบกับการแก้ไข ให้ตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกันพิจารณา หากคณะกรรมาธิการร่วมแอ้เสนอร่างแล้ว สภาใดสภาหนึ่งไม่เห็นชอบ ให้ยับยั้งไว้ก่อน ร่างที่ถูกยับยั้งไว้ สภาผู้แทนราษฎรจะยกขึ้นพิจารณาใหม่ได้ เมื่อพ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สิบ วันสำหรับร่างการเงิน หากสภาผู้แทนราษฎรลงมติยืนยันด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ให้ถือว่าร่างนั้นได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย วุฒิสภาต้องให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบภายใน ยี่สิบ วัน โดยจะแก้ไขเพิ่มเติมใดๆ หากไม่เห็นชอบ สภาผู้แทนราษฎรสามารถยกขึ้นพิจารณาใหม่ได้ทันที สมาชิกวุฒิสภาร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีสิทธิเสนอความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติใดมีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ หรือตราขึ้นโดยไม่ถูกต้อง สมาชิกวุฒิสภามีสิทธิตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี สมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ มีสิทธิเข้าชื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภา เพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริง หรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน โดยไม่มีการลงมติ การอภิปรายนี้ทำได้ปีละครั้ง การประชุมร่วมกันของรัฐสภา ซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาเข้าร่วม รัฐสภาจะประชุมร่วมกันในหลายกรณีตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเช่น การให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ การปฏิญาณตนของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ การรับทราบการแก้ไขเพิ่มเติมกฎมนเทียนรานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ การรับทราบหรือให้ความเห็นชอบในการสืบราชสมบัติ การให้ความเห็นชอบในการปิดสมัยประชุม การเปิดประชุมรัฐสภา การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ การปรึกษาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ หรือร่างพระราชบัญญัติที่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบ การพิจารณาให้ความเห็นชอบการพิจารณาร่างที่ตกไปอีกครั้ง ตามคำขอของครม.การเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง เสนอแนะปัญหาต่อครม.โดยผู้นำฝ่ายค้านไม่มีลงมติ การตราข้อบังคับการประชุมรัฐสภา การแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรี การให้ความเห็นชอบในการประกาศสงคราม การรับฟังคำชี้แจงและการให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญา การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ โดยสรุป วุฒิสภาเป็นสภาที่มาจากการเลือกกันเองของกลุ่มบุคคลในหลากหลายสาขาอาชีพ และลักษณะทางสังคม มีหน้าที่หลักในการพิจารณากฎหมาย โดยเฉพาะร่างพระราชบัญญัติ และทำหน้าที่สำคัญร่วมกับสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะรัฐสภาในหลายกรณี สมาชิกวุฒิสภามีข้อกำหนดด้านคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามที่แตกต่างจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะการห้ามสังกัดพรรคการเมือง และมีกลไกการสิ้นสุดสมาชิกภาพ และการตรวจสอบการกระทำที่กำหนดไว้เฉพาะ นอกจากนี้ วุฒิสภายังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ แม้สภาผู้แทนราษฎรสิ้นอายุลง จนกว่าจะได้สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ และมีบทบาทในการตรวจสอบคณะรัฐมนตรี ผ่านการอภิปรายทั่วไปแบบไม่มีการลงมติ